สวัสดีครับ วันนี้จะพาไปชมที่ดินที่สมุทรสาครนะครับ ที่ดิน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ตารางวานะครับ อยู่ในซอยนวลทอง สิบแปด ตำบล ตำบลอ้อมน้อย อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาครนะครับ ซอยนี้นะครับ ซอยเศรษฐกิจ ถนนเศรษฐกิจหนึ่งซอยเจ็ดนะครับ หรือว่าซอยนวลทองนั่นเองนะครับ นี่นะครับ ก็ ซอยนี้ก็จะติดกับโตโยต้านะครับ ศูนย์รถยนต์โตโยต้าเราก็จะวิ่งเข้าไปในซอยนี้ ประมาณสักเกือบกิโลนึงครับ ประมาณกิโลนึง นี่นะครับก็คือ ซอยนวลทองสิบแปดนะครับ เป็นแยกสิบแปดเราก็จะเลี้ยวเข้าไปในซอยนี้นะครับ ด้านข้างก็จะเป็น เอ่อเป็นโรงงานเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ประมาณคล้ายๆโรงงานนะครับนะครับ แล้วก็ เอ่อเข้ามาในซอยนี้นะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงที่ดินแล้วนะครับ อยู่ในซอยนวลทองสิบแปดนะครับ เมื่อกี้เราเข้ามาจากปากทางที่อยู่ตรงโน้นนะครับ ที่บริเวณบริเวณที่เราเข้ามาก็จะผ่านพวกโรงงานพวกโกดังสินค้าอะไรต่างๆนะครับ แล้วด้านด้านนี้ก็จะเป็น โรงงานเหมือนกันนะครับ ส่วนที่ดินของเรานะครับก็จะมีติดถนนที่เป็นถนนคอนกรีตด้านนี้นะครับ แล้วก็ติดถนนที่เป็นแบบทางเป็นหินธรรมดาหินคลุกนะครับ ก็คือตรงนี้ หน้าที่ดินนะครับ หน้าที่ดินตรงด้านนี้กว้าง ยี่สิบห้า เมตรนะครับ ส่วนด้านด้านซอยตรงนี้ ก็ ยี่สิบเจ็ด เมตรนะครับ พื้นที่ดินตรงนี้ขนาด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ตารางวานะครับ ก็เหมาะแก่การสร้างหอพัก หรือว่า สร้างพวกโกดังสินค้าต่างๆได้นะครับ หรือว่าเราจะสร้างบ้านพักอะไรพวกนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ โอเคครับ ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อผมได้ครับ ชื่อนัทนะครับ ในนามของ Nat estate นะครับ ซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ทั่วไทย ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม สอง สี่ ห้า แปด สอง นะครับ หรือ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สอง แปด เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด หนึ่ง เก้า ก็สามารถติดต่อได้ตลอดเวลา ขอบคุณครับ